สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมกลับมาเจอกันทุกวันเวลา 7 นาฬิกานะครับโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ค่อนข้างจะเข้มๆนะแต่ก็มีความกลมกล่อมในตัวเหมือนกันสำหรับกลุ่มเลขที่ขอเข้ามาในวันนี้นะครับก็คือเลขกลุ่ม3545นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าทำด้วยพิเคราะห์นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับแน่นอนครับก่อนอื่นเราก็มาพูดถึงที่มาของเลขกลุ่มนี้กันก่อนว่าประกอบไปด้วยเลขคู่กี่คู่บ้างนะครับกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่แค่2คู่นะเพราะว่ามีคู่ซ้ำก็คือ3553แล้วก็4554นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูเลขกลุ่ม3ตัวที่มีความคล้ายกับกลุ่ม4ตัวนี้สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ที่เลขกลุ่ม354453นะ ส่วนเลข545เนี่ยมันไม่ได้ทำนะครับเพราะเป็นเลขซ้ำ คือลืมบอกไปถ้าเป็นเลข3ตัวเนี่ยครูเอกจะไม่ทำเลขซ้ำเพราะว่าเลขซ้ำเนี่ยเวลามันอ่านภาพรวมมันจะคล้ายๆกับ เลขคู่เพราะนั้นครูก็ข้ามไปเลย อย่างเช่นแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอ่ะต้องการจะทราบว่าเอ๊ะทำไมกลุ่ม4ตัวถึงทำเพราะว่าครูเอกอ่านตามตำแหน่งเพราะว่าตำแหน่งสลับกันอ่ะมันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเอาแค่ความหมายภาพรวมๆจะเป็นอย่างไรก็กลับไปดูที่เลขคู่หรือว่าเลข3ตัวได้นะครับอ่ะโอเคมาถึงเลขของเราวันนี้ทำด้วยพิเคราะห์นะครับแน่นอนว่า กลุ่มเลขนี้ครูเอกชอบให้มันอยู่ท้ายๆเพราะว่าตั้งชื่อแบบนี้ก็คือเวลาที่คนเลขนี้ทำอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว คิดมาก่อน แต่ไม่ใช่ความคิดแบบยึดตัวเองจนเกินไปแต่ก็อยู่ในกรอบอยู่พอสมควรแต่สามารถลงมือทำได้ด้วยอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับ <coughs> คนลงท้ายเลข5ครับแต่ที่บอกว่าเอ้ยมันพิเคราะห์อะไรพวกเนี้ย ครูเอกจะบอกไว้ก่อนว่าเลข5สำหรับครูเอกเนี่ยมันไม่ใช่เลขสตินะ เลข5เป็นเลขที่สะท้อนแนวทางที่ไปสู่การมีสติได้เด่นกว่าเลขคู่และเลขอื่นแล้วกัน นะครับก็เลยอาจจะชอบมองว่าเลข5เนี่ยเลขครูเลขอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือให้มองมุมนี้ ถ้าเกิดว่าควบคุมตัวเองได้ ควบคุมตัวเองได้นะจิตใจนี่โล่งโปร่งสบายอย่างเงี้ยมีสมาธิอย่างเงี้ย ถ้ามีเลข5อยู่ท้ายจะ ได้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรมั่นใจในตัวเองรอบคอบทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนพิจารณาเป็นลำดับเป็นลำดับนะก็เรียกว่ามีสติใช่ไหม อันนี้คือถ้าคุมตัวเองได้นะ ส่วนถ้าคุมตัวเองไม่ได้ แนวทางของเลข5จะเป็นอย่างไรคุมตัวเองไม่ได้ช่วงนั้นแบบจิตใจไม่โล่งไม่โปร่งมีเรื่องให้เครียดหนักๆเข้ามาเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า จะยึดติดว่าเฮ้ยไม่เอาจะเอาแบบนี้จะต้องแบบนี้จะต้องแบบนั้นยึดมั่นในตัวเองว่าต่อให้มันมีอะไรก็ไม่สนใจจะเอาแบบนี้เท่านั้น ทำให้เกิดการพลิกแพลงสถานการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผลก็มีก็คือหมายถึงว่าเชื่อแต่ตัวเองอะ ยึดติดยึดมั่นจนเกินไป นี่ก็เลขเดียวกันนะแต่อยู่ในสภาวะสองอารมณ์ อารมณ์หนึ่งคุมตัวเองได้อีกอารมณ์หนึ่งคุมตัวเองไม่ได้นึกภาพออกใช่ไหม ให้มองแบบนี้ตัวตนจะเป็นประมาณนี้ ตัวตนจะเป็นประมาณนี้ถ้าคุมไม่ได้ก็หัวแข็งอ่ะเป็นหนึ่งในเลขที่หัวแข็งเลขหนึ่งเลย ติด1 ใน 3อ่ะหัวแข็ง คือพูดอะไรก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ จะขอคิดก่อนอะไรเงี้ย จะบอกเป็นด้านด้อยก็ได้ แต่ด้านเด่นก็อย่างที่บอกไปก็ช่างคิดช่างพิจารณามีอะไรมาก็พินิจพิเคราะห์ก่อน แต่กลุ่มเนี้ย มันโดดเด่นกว่าเลขอื่นๆอย่างเช่น95 65อะไรพวกนี้แต่ผมมาชอบสไตล์45เพราะว่าอะไรเพราะไม่ใช่ว่าผมเป็นครูนะ45ก็เรียกครูอะไรไม่ใช่นะ เพราะว่าตำแหน่งต่อมานะครับ แนวคิดเป็นคนที่หลากหลายเปิดกว้างยอมรับสิ่งใหม่ๆเสมอ มันเหมือนไปขยายตัวนี้ออกมา ให้ไอ้ความยึดติดยึดมั่นอะไรต่างๆเนี่ยลองดูสิลองเปิดใจรับมันหน่อย พอมี4เข้ามาเป็นแนวทางเนี่ยคือเชื่อมั่นตัวเองเนี่ยสมมติอยู่ด้านด้อยนะสมมติแบบคุมตัวเองไม่ได้นะยึดติดยึดมั่นแต่ว่า มันก็จะเหมือนกับแบบเป็นคนที่ถ้าจะลงมือทำจริงก็ถามก่อนละกัน หรือว่ามองแนวทางที่เขาแนะนำคือเหมือนเปิดรับ เข้ามาหน่อยๆว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้ทูซีไปอย่างเดียวอย่างเช่นพวก55 75อย่างเงี้ย นึกภาพไหมแบบหนักๆเลยอ่ะแบบโอ้โหยึดมั่นอะไรกันนะแต่นี่ไม่45ก็คือ ถึงแม้ตอนที่คุมตัวเองไม่ได้ก็ยังมีแบบ เฮ้ยไม่ได้นะเราต้องอันนี้หน่อยนะ บางคนจะมองว่าเอ๊ะเลขสีมันเป็นเรื่องของความใจอ่อนด้วยเป็นธาตุน้ำอะไรเงี้ยแต่พอมารวมกันนะผมก็รู้สึกว่า มันก็เหมือนผ่อนหนักผ่อนเบาบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าข้อด้อยจะไม่มีนะ45เนี่ยก็คือพอมันตึงปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็จะหาช่องทางเหมือนแบบถ้าเป็นสมมติว่าเป็นคนไม่ดีนะเป็นคนไม่ดีถ้ามี45นี่น่ากลัวเพราะอะไรเพราะเขาจะหาช่องทางในการ ทำอะไรที่ไม่ดี ได้เก่งลอกเลียนแบบนู่นนี่นั่นทำนู่นนี่นั่นเปิดรับนู่นนั่นน่ะนึกภาพออกใช่ไหมครับ น้องนึกภาพคนที่เก่งนี่ผมเทียบให้แบบจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ คนที่เก่งเหมือนครูอ่ะ แต่เป็นโจรอ่ะ <laughs> ความคิดประมาณนั้นอ่ะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเลขบอกทางนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าคนนั้นดีหรือไม่ดีนี่แนวทางของ45ถือว่าโอเคผมชอบนะ ผมชอบเพราะว่า มันจะไม่ยึดจนเกินไปนะครับเป็นใช้ความคิดความอ่านการตัดสินใจในมุมมองที่ค่อนข้างจะ ถึงจะมีเหตุมีผลแต่ก็มีการเปิดรับอยู่บ้าง นั่นแหละมันเลยกลายเป็นสำหรับผมนะถ้าอยู่ท้ายผมชอบไม่ว่าจะอาชีพไหนอาชีพอะไรได้หมด 4 5 นะครับได้หมดได้หมดนะครับ อ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5ความเปิดกว้างความเข้าใจว่าอยากจะเปิดโลกยังไงในแนวทางของตัวเองที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เขาจะถ่ายทอดสิ่งที่เขามีสมมติว่าเขารับรู้มาแล้วล่ะสารทุกอย่างความรู้ต่างๆเขาสามารถถ่ายทอดได้เก่ง ลำดับขั้นตอนเพื่อจะเรียนรู้อย่างไรแล้วจะเอาไปใช้ยังไงปฏิบัติอย่างไรจึงเป็นคนที่ รอบคอบในมุมที่เปิดอยู่พอสมควรจะไม่ใช่รอบคอบแบบฟิกอ่ะ แต่เป็นรอบคอบในมุมที่บอกเอ้ย ถ้าจะทำแบบนี้ต้องประมาณไหนอะไรยังไงแต่ไม่ใช่แบบว่า ตรงนี้ถ้านอกเหนือนี้ไม่ทำอ่ะไม่ใช่ผมก็ดูมีความยืดหยุ่นอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็พิจารณาก่อนว่าจะต้องยังไงมีความยืดหยุ่นอยู่ในหัวอยู่นิดนึงนะครับอ่ะคราวนี้สุดท้าย <coughs> ตำแหน่งที่ พื้นฐานด้านหน้าเป็นเลข3เป็นการลงมือทำ เป็นคนชอบทำอ่ะ เพราะฉะนั้นคนนี้เวลาคิดแล้วได้ทำ แล้วค่อยๆทำด้วยนะ ทำให้สุดท้ายแล้วคนเล่นนี้3 5 4 5เวลาลงมือทำอะไรอ่ะเหมือนเขา ตระเตรียมหรือเขาพร้อมรับจะรับและพร้อมจะยืดหยุ่นในการปฏิบัติสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆมันจะไม่ได้แบบรีบจนสมมุติว่าให้ความรีบทั้งกลุ่มนะให้ความรีบ เร่งนะ เต็ม10ผมให้เขาถึง7เลยนะ ผมจะไม่ให้เขาช้าบางคนเห็น5 2ตัวแล้วช้าผมให้7เลย เพราะ1มันมี4ไปขั้นในลักษณะของแนวคิดแล้วก็มีเลข3เป็นเลขปฏิบัติในการลงมือทำ <coughs> มันก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆไม่ได้ช้า <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็ไม่ได้เร็วมาก ถือว่าเป็นเลขที่ผมมองว่าที่ผมชอบว่ามันลงตัว ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้รีบไปทำจนแบบลนลาน แต่ถามว่ามันไป drop ตรงไหน drop ตรงที่ว่านิดนึงตรง มันทำเองไง ชอบทำเอง ไม่ชอบใช้คนอื่น <laughs> คืออธิบายได้แต่ก็ไปทำด้วย <laughs> ประมาณว่าอธิบายได้นะแต่เวลาลงมือทำก็ต้องทำด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันต้องนั่งคุยกันเพราะเขาก็กลัวพลาดเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ โอเคนี่คือด้านหลังลองพิจารณากันดูนะครับส่วนด้านหน้าบุคลิกครับเป็นคน เข้มๆนิ่งๆพูดจามีหลักมีเกณฑ์พูดถามว่าพูดน้อยไหมก็ไม่ถึงกับน้อยแต่เวลาจะพูดมาแต่ละคำก็จะเป็นคำที่แบบส่วนใหญ่แล้วเป็นเหมือนนักวิชาการพูดกันนะ มีเหตุมีคือมันมีเหตุผลในการจะ เอ่ยคำออกไป จะไม่แบบว่าอะไรอะไรก็พูดออกมาเลยไม่ใช่ ก็เลยกลายเป็นลักษณะของการทำงานหรือก็ การบุคลิกที่น่าเชื่อถือ เช่นครูบาอาจารย์หรือคนที่ทำงานราชการหรือคนที่ต้องติดต่อประสานงานอะไรที่มันจะต้อง เอาความไว้ใจพวกนักวิทยาศาสตร์พวกอะไรพวกนี้ที่ต้องคุยกัน connection อะไรที่เป็นอย่างนายพวกนายแพทย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับอะไรที่มันเป็น เหตุผลและหลักการและดูมีความน่าเชื่อถือกลุ่มนี้ได้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มพวกงานบริการอะไรพวกนี้ก็ได้นะก็เป็นลักษณะของอาจจะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยน้องคนนี้ดูดีดูสวยดูหล่อแต่ว่า เราไปถามน้องคนนี้เราจะได้ ดูว่าห้องนี้พักยังไงทานอันนี้ได้ไหมสั่งปุ๊บปุ๊บปั๊บน้องคนนี้ก็จะแบบเหมือนแบบบริการในลักษณะของความเป็น pattern ได้ดี นะครับมีรูปแบบที่ชัดเจน ก็อาจจะดูไม่ดึงดูดในลักษณะของเสน่ห์สายเสน่ห์นะแต่ก็เป็นลักษณะของความน่าเชื่อถือเป็นกลุ่มของสายความน่าเชื่อถือมากกว่านะอันนี้คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผม กราบขออภัยนิดนึงนะครับมันมีข้างบ้านนอกจากเสียงฝนแล้วยังมีเสียงสุนัข <laughs> นะช่วงนี้ นะครับฝนตกนะครับโอเคนะครับเรื่องเสริมนะครับเรื่องการเงินแล้วกันแน่นอนว่ากลุ่มเรื่องนี้อาจจะหาเงินไม่เด่นแต่ถ้าตั้งใจทำงาน งานจะทำมันนำมาซึ่งรายได้ขยันก็ได้เงินมากประมาณนั้นแต่จุดเด่นของกลุ่มเรื่องนี้คือวิธีบริหารจัดการครับ เขาบริหารจัดการเป็นลำดับเป็นขั้นตอนพินิจพิเคราะห์ว่าต้องใช้อะไร เต็ม10ให้9เพราะอาจจะมีแบบ อยากใช้ก็ใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากใช้ก็ใช้บ้างแต่ถ้าพูดถึงการหาอาจจะไม่เด่นเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นเลขการทำงานแล้วกันนะครับให้กลางๆเรื่องของการเงินเต็ม10นะครับบวกลบนะทั้งเรื่องการหาแล้วก็อะไรแค่สัก 7.5 แล้วกันไม่เด่น แต่ถ้าเรื่องงานเรื่องการคิดวิเคราะห์อะไรเนี่ยโอเค นะครับก็ให้กลางๆไว้คำว่ากลางๆหมายถึงว่าไม่ได้แย่นะก็คือหาได้แหละ แต่ว่าไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรก็สัก7 7.5 อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการเงินส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก แน่นอนคนที่ช่างคิดช่างพิจารณาอะไรพวกนี้อาจจะใช้เวลาในการคบหาดูใจหรือว่าคัดเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตค่อนข้างนานหน่อยแต่ จุดเด่นของกลุ่มนี้จริงๆมันจะมี35อยู่เขาเป็นคนจริงจังและจริงใจ แสดงอะไรตรงๆเวลา คือมันได้ผลตอนเริ่มคบกันไปแล้วเริ่มคบหาดูใจกันจะรู้สึกว่าคนนี้จริงจังนะ ไม่ได้มาหลอกๆอาศัยความจริงใจ ตัวเองอาจจะไม่ได้บุคลิกอาจจะไม่ดูมีเสน่ห์แต่ก็คนแกแต่งตัวดีปกติไม่ได้ดูดึงดูดอะไรแต่ว่าเวลาคบมาแล้วมีเหตุมีผลในการคุยกันแล้วก็อาศัยความจริงใจในการคบหากันนะครับ ถามชอบไหมก็ชอบนะแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบไงเพราะมันไม่ได้เป็นคนเปิดแบบเปิดโอกาสแบบดึงดูดให้คนเข้ามาหาเท่าไหร่เพราะเป็นคนเข้มๆเนาะตึงๆหน่อย เน้นความแบบเข้าใจเป็นหลักไม่ได้เน้นแบบ ทางอารมณ์อะไรมากมายเขาก็จะเป็นนิ่งๆอ่ะนะครับมันอาจจะไม่ใช่สายเสน่ห์แต่ถ้าสายความมั่นคงยาวนานนะแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยนะครับเป็นเลขที่ขยันพินิจพิเคราะห์ได้ดี บางคนก็มองอาจจะไปมองถึงเรื่องถ้าเกิดไม่ได้เน้นความรักเน้นอะไรพวกนี้อาจจะพูดถึง แล้วก็การงานก็ไม่เด่นก็อาจจะไปเกี่ยวกับเลขของกลุ่มผู้ กำลังศึกษาอยู่ครูบาอาจารย์นักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้ได้ไหมก็ได้ครับมันก็ตรงแนวเลยแหละ นะครับหรือว่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการอาศัยการวิคิดวิเคราะห์พวกใช้วิชาการอะไรพวกนี้เยอะๆก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกัน ข้าราชการอะไรเงี้ยก็จะตรงๆหน่อยแต่ถ้าเป็นค้าขายก็จะเน้นแบบความมั่นคงยาวนานไม่ได้หวือหวาเก็บกินไปเรื่อยๆอะไรพวกเนี้ยแบบกินยาวอ่ะแต่ไม่ได้กินเยอะ ประมาณนั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูนะโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ครูเอกเปิดรับสมัครนะถ้าใครติดตามเป็นวันต่อวันนะใคร สนใจมาสมัครเรียนกันได้นะครับเริ่มเรียนปลายเดือนนี้นะวันนี้วันที่16กันยานะครับวันหวยออก <laughs> นะครับ วันนี้วันที่16กันยานะก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามมาได้เพราะว่าเราเริ่มเรียนวันที่30กันยานี้แล้วนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube คุยด้วยนะครับและพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ